ผู้ละ
สวัสดีครับผู้ชมที่เคารพครับขณะนี้ผมอยู่ที่บริเวณ
เล็กละน้อย นะครับ ก็ที่โฮมเศร้านะครับ
โรงเรียนบ้านโพนเท่าอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับซึ่งมีโครงการดอกหญ้าเพื่อน้องร่วมกิจกรรมช่วยน้องหนูสู้ลมหนาวครั้งที่สี่นะครับจากน้องต่ายอรทัยครับบรรยากาศเป็นยังไงนะฮะขณะนี้อยู่ท่ามกลางของพี่น้องประชาชนเยอะมากเลยนะฮะอ่านี่คือบรรยากาศโดยรวมนะครับเดี๋ยวให้พี่น้องท่านผู้ชมดูชมบรรยากาศสดๆนะครับขณะนี้น้องต่ายอรทัยกำลังมอบสิ่งของให้กับพี่น้องประชาชนนะฮะ นะครับนะครับ
อ่า อ่า คุณครูครับคุณครูครับฮัลโหลโหลครับโหลโหล
นะครับนี่คือบรรยากาศนะครับท่านผู้ชม
โหล อ่าตอนนี้นะครับ
สุดยอดมากเลย
ตอนนี้อ่าขอแจ้งว่านะครับให้
นะครับ
ให้คุณครูไป จัด นักจัดแถวนักเรียนนะครับโหล เรียนก็เป็นยังสี่เราบัตร เอาตอนนี้นักเรียนครับให้นักเรียนออกไปที่สนามนะครับ ให้นักเรียนออกไปที่สนามเพื่อเข้าแถวตาม
ขอโทษครับ
โรงเรียนแต่ละโรงเรียนนะครับ คุณครูครับคุณครูจากโกยศรีจากนาลายจากอัคคะ ช่วยจัดแถวด้วยครับ อาเรียนครับตอนนี้ ให้ไปเข้าแถวให้เป็นระเบียบก่อนนะครับเพื่อที่จะรับแจกผ้าห่มนะครับ ไม่เป็นระเบียบแจกไม่ได้นะครับ
นี่ก็คือบรรยากาศครับผู้ชมที่เคารพครับขณะนี้
ตอนนี้นักเรียนครับไปเข้าแถว
เอ๊ะโครงการนี้ไปที่ไหนบ้างแล้วพี่จะไปที่ไหนต่อไหมครับ
ตามโรงเรียนนะครับ
มีมีมีไปทุกปีอะค่ะว่าปีปีที่แล้วไปนครพนมมาค่ะ
เลยฮะแล้วปีนี้ทำไมถึงเลือกที่ร้อยเอ็ดครับพี่
ตามโรงเรียนนะครับนะครับเกลี้ยง
อ๋อเดี๋ยวพี่เอาไว้สัมภาษณ์พี่ต่ายเลยนะ
เออขอบคุณมากครับขอบคุณมากฮะ
วยศรีนาลายอัคคะพลเท่านะครับ
นะครับ บรรยากาศครับท่านผู้ชมที่เคารพครับนี่ก็คือ
จากแถวด้านนอกค่อยเดินเข้ามานะครับ
สุดยอดมากเลยนะฮะ เดี๋ยวถามนิดนึงนะครับ เอ่อนะฮะสดๆขณะนี้เรากับทีมงานเรากำลังเดินมาทางมาที่น้องต่ายพอดีนะครับเราจะถามโครงการนิดนึง นะครับ เอ่อ ขออนุญาตครับน้องต่ายครับโครงการนี้เป็นยังไงบ้างครับที่มาที่ร้อยเอ็ดครับเป็นไงบ้างครับ
ท่านท่านผู้ว่านักเรียนนะครับเห็นแวบๆอยู่เชิญทางนี้นะครับ
ค่ะก็ดีค่ะ <chuckles>
เลยฮะ เอ่อทำไมเลือกที่ร้อยเอ็ดครับ
ยางไปทางไหนเลยฮะ
เออจริงๆก็แล้วแต่แต่ละปีค่ะว่าว่าเฮาสิสรุปเป็นเป็นจังหวัดใดของ
ท่านประสงค์องอาจ ผู้ว่าการโรงเรียนเกี้ยง ไปแวะนะครับ
ครับ
ประเทศไทยนะคะ
ครับ
ค่ะปีนี้ก็เลยเลือกที่ร้อยเอ็ดค่ะก็มี
เป็นไง เป็นไงบ้างครับบรรยากาศดูคร่าวๆแล้วยังไม่ได้แจกใช่ไหมนี่แจกยัง
พี่น้องครับวันนี้ถือว่า
อบอุ่นค่ะอบอุ่นค่ะ
เรามาร่วมส่งท้ายปีเก่า
เหรอ <laughs> คิวงานเยอะไหมฮะตอนนี้
ต้อนรับปีใหม่
อ๋อเรื่อยๆค่ะ
นะครับ
เรื่อยๆเนาะ
เรื่อยๆค่ะ
โดย
นะครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือน้องต่ายอรทัยนะครับขณะนี้อยู่ที่
ทีมงานนักร้องสาวนะครับ ขวัญใจแฟนเพลงทั้งไทย
โรงเรียนบ้านโพนเท่าอำเภอ
และก็ประเทศนะครับ
โพชัยนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่หนึ่งจะได้มีบรรยากาศต่างๆชมนะครับขอบพระคุณมากนี่บรรยากาศนะครับท่านผู้ชมครับ
ผมเดินไป ไปลาวก่อนนะ ถาม
สดๆเลยนะฮะ
นะครับ พี่น้องฝั่งลาวจะ
นะครับ นะครับ
ทราบดีนะครับรู้ดีนะครับเป็นศิลปินที่
นะครับนี่ก็บรรยากาศนะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับสดๆเลยนะฮะ
ชาวลาวชื่นชอบนะครับไทยก็ชื่นชอบนะครับ แม้แต่เขมรเองนะครับ เมื่อปีที่แล้ว